สวัสดีครับกลับมาพบกับ NGG Analysis ประจำวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวกันนะครับว่า วันนี้มีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ส่งผลยังไงกับราคาทองคำนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับมีประเด็นใหญ่ๆอยู่ 3 ประเด็นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างไปทีละประเด็นนะครับ ก็เริ่มจากประเด็นใหญ่เมื่อคืนประเด็นแรกนะครับ คือเรื่องของ IMF นะครับ เมื่อคืนที่ทาง IMF เนี่ยเขาก็ออกมาพูดนะครับ ออกมาวิจารณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณที่จะเกิดขึ้นนะครับ สัญญาณเกี่ยวกับความเสี่ยงนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเรื่องความเสี่ยง ก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันนะครับทาง IMF นะครับเขาก็ออกมาเตือนนะครับ ถึงความกังวลนะครับ ความกังวล ถึงสภาพเศรษฐกิจนะครับของทั่วโลกนะครับ อาจจะส่งผลไปในทางลบกับสภาพเศรษฐกิจทั่วโลก ทั้งในเรื่องของGDP นะครับGDP ของนานาประเทศเอง นะครับ การฟื้นตัวของภาพรวมเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยก็อาจจะส่งผลนะครับสู่สภาวะ เศรษฐกิจ ถดถอยนะครับ อันนี้คือที่ทาง IMF เขาก็ออกมาแจ้งนะครับ ออกมาแถลงการนะครับว่าเศรษฐกิจหรือว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยอาจจะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอย สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็เลยส่งผลให้ฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ปรับตัวลง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ และสิ่งที่ตรงกันข้ามกันก็คือราคาทองคำนะครับ ก็ปรับตัวสูงขึ้นจากเหตุการณ์นี้เหมือนกัน นักลงทุนนะครับ นักลงทุนเองก็เริ่มกังวลนะครับ เริ่มกังวล สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ทาง IMF นะครับก็หั่น GDP ของสหรัฐลงนะครับ เหลือ 5.9 นะครับ จากตอนแรกเนี่ยเขา forecast ไว้ที่ 6.0 สะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจจะยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวาน คราวนี้ไปดู ข่าวที่ 2 กันนะครับ ว่ามีประเด็นอะไรบ้าง ประเด็นที่ 2 นะครับ เมื่อคืนนะครับ อัปเดตเกี่ยวกับทาง Fed Bostic นะครับ ทาง Fed Bostic เขาออกมาพูดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ มากกว่าที่เฟดคาดการไว้ เฟดคาดการเงินเฟ้อไว้ที่ 2% นะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะพุ่งขึ้นสูงกว่านั้นนะครับ สัญญาณแบบนี้เนี่ยอาจจะส่งผลต่อภาพรวมนะครับของเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ที่เฟดอาจจะต้อง take action ในการปรับนโยบายทางการเงิน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟกันนะครับ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่ปี 2012 นะครับ จนถึงปี 2020 เนี่ย เงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 2% นะครับ ถ้าดูจากตัวเลข PCE นะครับ จะเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะวิ่งอยู่ในช่วงนี้นะครับ 2% ไม่ได้เกินไปกว่านั้นนะครับ แต่ในช่วงปี 2021 เนี่ยจะเห็นว่าเงินเฟ้อตอนนี้กระโดดขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับ PCE ขึ้นไปที่ 3.62% นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ year นะครับ เพิ่มขึ้นไป 4.26% ตัวนี้เริ่มส่งสัญญาณที่ไม่ดีกับทางสหรัฐนะครับ ไม่ดีกับสหรัฐ เงินเฟ้อนะครับ ไม่ดีกับสหรัฐ แต่ จากข่าวอันที่2นะครับ จะส่งผลบวกนะครับ กับราคาทองคำในอนาคต ถ้ามีการส่งสัญญาณถึงเงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตเนี่ย แนวโน้มในเรื่องของราคาทองคำเนี่ย ก็มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นในอนาคตนะครับ จากประเด็นที่ทางเฟดบอสติกเขาพูดเอาไว้ ก็ต้องรอดูท่าทีของเฟดในการประชุมครั้งหน้าว่าเขาจะดำเนินนโยบายทางการเงินยังไงนะครับ แล้วก็เขาจะแก้ปัญหาในเรื่องของตัวเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขนาดนี้ยังไง ถ้าเฟดนะครับส่งสัญญาณในการปรับนโยบายทางการเงิน อาจจะส่งผลโดยตรงนะครับกับราคาทองคำยิ่งเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อสูง ก็อาจจะส่งผลให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากเป็นสินค้าที่เอาไว้ against กับทางเงินเฟ้อเลย อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่2นะครับ ที่อาจจะส่งผลดีกับราคาทองคำในอนาคตนะครับ เมื่อเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็ประเด็นที่3นะครับ ทางเฟดคาริดานะครับ เขาก็ออกมาแก้ต่างนะครับ ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ซึ่งทางเฟดคาริดาเองนะครับ เขาก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางสหรัฐนะครับ ไม่ได้มีความใกล้เคียงกับคำว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยเหมือนปี 1970 เลยนะครับ แล้วก็ทางเฟดคาริดาก็ออกมา พูดอีกว่าตอนที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่นะครับ ในปี 1970 เนี่ยเขาเองนะครับเขาก็ออกมาบอกว่าผมเองก็อยู่ในช่วงเวลานั้นเหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นนักศึกษาการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ในปี 70 เนี่ยมันดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเหมือนกับตอนนี้สักเท่าไหร่ อันนี้คือคำพูดแก้ต่างนะครับ จากตอนที่ IMF นะครับออกมาบอกว่าเนี่ยหลายๆประเทศอาจจะเริ่มเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ทางเฟดคาริดาเขาก็เลยออกมาแก้ต่างว่าตอนนี้ภาพรวมของสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีความใกล้เคียงกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในปี 1970 สิ่งที่ตามมาคืออะไร ในปี 1970 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจโลกนะครับ ก็เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ โดยมีการลดลงในปริมาณการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยปรับลดลงนะครับ การจ้างงานที่ลดลงนะครับ การเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มถดถอยนะครับ ในประเทศของสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นเนี่ย แล้วก็วิกฤตน้ำมันนะครับที่เกิดขึ้นในปี 1970 ก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรงนะครับ ได้แก่ผลกระทบต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ พวกดุลการค้าต่างๆนะครับ แล้วก็ดุลการชำระ ภาวะเงินเฟ้อ ภาวะหนี้ต่างประเทศนะครับก็ถ้าพูดรวมๆเลยนะครับ บอกได้ว่าอาจเศรษฐกิจประเทศนะครับกำลังเข้าสู่ภาวะที่ย่ำแย่นะครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ในปี 1970 สหรัฐเนี่ยถอยหลังนะครับ เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ หลายๆอย่างแย่ลง เดี๋ยวเราลองไปดูสรุปกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาสรุปข่าวกันนะครับ จาก 3 ประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ3 ประเด็นที่เกิดขึ้น ว่าส่งผลกระทบยังไงกับราคาทองคำกันบ้างนะครับ จากประเด็นแรกนะครับ ในเรื่องของที่ IMF เขาออกมาเตือนถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นต่อตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ เขาคาดการณ์ถึง GDP นะครับ GDP ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวลง แล้วก็นักลงทุนนะครับ นักลงทุนเอง ก็กังวลนะครับ กังวลถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับกระทบอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐ ดิ่งลงนะครับ แล้วก็ผลที่ตามมาคือราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับ จากผลกระทบแรกนะครับที่ IMF ออกมาบอกถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อตลาดหุ้นนะครับว่า GDP เองเนี่ยจะแย่นะครับ นักลงทุนก็กังวลถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยเหมือนกันนะครับ ส่งผลให้เมื่อคืนตลาดหุ้นนะครับ ปรับตัวลง ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็อันที่2นะครับ ข่าวที่2ก็คือ Fed Bostic เปิดเผยนะครับเขา announce ว่า ตอนนี้เงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ สูงกว่าที่เฟดคาดการณ์นะครับ เฟดคาดการณ์เงินเฟ้อไว้ประมาณ 2% นะครับ แต่ตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวเลข PCE เนี่ย สูง กว่า 3.62% ซึ่งสูงกว่าที่เฟดคาดการณ์ การที่เงินเฟ้อสูงกว่าที่เฟดคาดการณ์อย่างเงี้ย เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เงินเฟ้อนะครับ ยิ่งสูง ก็อาจจะทำให้นะครับ ราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวสูงขึ้น เงินเฟ้อสูง ราคาทองคำต้องกดไม่ให้เงินเฟ้อสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มข้อที่2เนี่ยอาจจะส่งสัญญาณในเรื่องของราคาทองคำในอนาคตได้นะครับ จากประเด็นที่2 จากประเด็นแรกนะครับ IMF บอกว่าตลาดหุ้นหรือว่า GDP ของสหรัฐไม่ดี อันนี้ส่งสัญญาณบวกกับราคาทองคำนะครับ ข้อที่2ส่งสัญญาณบวกกับราคาทองคำเหมือนกัน แล้วก็ประเด็นที่3นะครับ ในเรื่องของเฟดคาริด้านะครับ เฟดคาริด้าเนี่ยออกมาแถลงการตอนช่วงประมาณ 5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่ม IMF มาตอนประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เฟดคาริด้านะครับออกมาแถลงการภาวะเศรษฐกิจ ถดถอยนะครับ ซึ่งทางเฟดคาริด้าเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าส่งผลให้นักลงทุนมีความกังวลนะครับ มีความกังวล ว่าจะมีโอกาสเกิดเหมือนปี 1970 นะครับ ทศวรรษที่ 70 ถึง 80 ที่เกิดภาวะเงินเฟ้อ ที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐนะครับ ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งทางเฟดคาริด้านะครับก็ออกมา defend นะครับว่าคำพูดของเขาคือเขาบอกว่าเขามองเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ อยู่ในระดับต่ำ ไม่ได้มองว่าจะมีโอกาสเกิดเหมือนปี 1970 สัญญาณแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้แก้ต่างในประเด็นในเรื่องของตัว IMF เมื่อคืนจะเห็นว่าช่วงหนึ่งนะครับ ราคาทองคำเนี่ยกระโดดปื๊บขึ้นไปนะครับ จากประเด็นในเรื่องของตัว IMF หลังจากนั้นนะครับ ราคาทองก็วิ่งอยู่ แล้วเฟดบอสติกนะครับออกมาพูดเรื่องเงินเฟ้อ หลังจากนั้นเฟดคาริด้าออกมาแก้ต่างเรื่องภาวะเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ส่งผลให้ราคาทองเนี่ยดิ่งนะครับกลับลงมาที่เดิมนะครับ จะเห็นว่าภาพรวมนะครับอาจจะส่งสัญญาณนะครับไปทางแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้าดูในเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานตอนนี้เนี่ยทาง IMF นะครับส่งสัญญาณในเรื่องของ GDP ไม่ใช่แค่สหรัฐแต่ว่าเป็น GDP ทั่วโลกว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจถดถอยนะครับอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจของนานาประเทศเนี่ยแย่ลงเขามองเป็นภาพใหญ่ๆเฟดบอสติกก็ออกมาบอกว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเองนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นกว่าเฟดคาดการณ์นะครับที่ 2% ผมมองว่ามีโอกาสที่แนวโน้มที่ราคาทองเนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้นมีโอกาสมากกว่าจากการวิเคราะห์ก็เลยมองว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยอาจจะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ภาพรวมคร่าวๆที่ผมเอามาสรุปให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเมื่อคืนเนี่ยส่งผลกระทบยังไงบ้างนะครับ ในเรื่อง IMF เองในเรื่องของ เฟดบอสติกเอง แล้วก็ทางเฟดคาริดานะครับ จากประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ ก็ส่งผลให้ทางฝั่งสหรัฐนะครับ ทางฝั่งดัชนีเนี่ย S&P นะครับ ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับ 10.54 จุดนะครับ ทางฝั่งของดัชนีดาวโจนส์เองก็ปรับตัวลงนะครับ 117.72 จุด ก็เดี๋ยวไปดู Dollar Index กัน Dollar Index นะครับ กลับขึ้นมาทดสอบ High 94.5 นะครับ แล้วก็ทำ New High ก่อนที่จะมีแรงขายกลับลงไปใหม่ มุมมองสำหรับ Dollar Index ตอนนี้เนี่ย ผมมองไว้ที่แนวรับ 94.2 ตรงนี้นะครับ ถ้าราคาของ Dollar Index ย่อลงมาตรงนี้ แล้วไม่หลุดตรงนี้ลงไปนะครับ rebound กลับขึ้นไป มีโอกาสที่ดอลลาร์จะกลับไปแข็งค่าเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าดอลลาร์นะครับหลุด 94.2 ลงไปเนี่ย มีโอกาสที่ดอลลาร์ก็อาจจะกลับไปอ่อนค่านะครับ รอดูอีกรอบหนึ่งตรง 93.95 ตรงนี้นะครับ 94.2 ก่อนว่าดอลลาร์จะหลุดแนวนี้ไปได้หรือเปล่า ไม่หลุด rebound กลับขึ้นไปแข็งค่านะครับ ทดสอบ high 94.56 ทางฝั่งค่าเงินบาทนะครับ กลับมาแข็งค่าอย่างหนักหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ขึ้นไปอ่อนค่าพอสมควรนะครับ ล่าสุดเนี่ยค่าเงินบาททะลุแนวรับสำคัญนะครับ 33.60 ก็ร่วงลงมานะครับ ล่าสุดเนี่ยอยู่ตรง 33.22 แนวรับที่ดูเอาไว้นะครับ แนวแรกคือตรงแนวรับ 33.13 นะครับ ตรงนี้ถ้าบาทนะครับลงมาทดสอบแถวแถว 33.13 ตรงนี้ที่เป็นจุด pin bar ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าไม่หลุดแนวนี้บาทอาจจะกลับขึ้นไปแถวแถวโซน 33.48 รอดูแถวแถว 3313 นะครับว่าบาทเนี่ยจะทะลุได้ไหม ทะลุนะครับไปอีกทีหนึ่งคือ 33 เลย ช่วงนี้บาทค่อนข้างแข็งนิดนึงในฝั่งของค่าเงินบาทเอง รอดูนะครับ 3313 หลุดไหมหลุดไป 33 ก็กลับไปแข็งค่าเพิ่มมากขึ้น คราวนี้ไปดูในฝั่งของกองทุน SPDR กันบ้างนะครับ กองทุน SPDR เองนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถือครองสุทธิอยู่ที่ 985.05 ตันนะครับ ตอนนี้ทางฝั่งของ COMEX Future เอง ตอนนี้จะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นไปทำ New High 1770 ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ IMF ออกมาหั่น GDP สหรัฐ แล้วก็ Fed Bostic ออกมา defend ในเรื่องของตัวภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ราคาร่วงลงมา ล่าสุด session เอเชียเนี่ยคิดว่าราคาจะวิ่งอยู่ในกรอบ 1760 นะครับ แล้วก็ 1758 ราคาในช่วงเอเชียเนี่ยอาจจะยังคง sideway นะครับ อยู่ในกรอบ 1762 นะครับ ถึง 1758 อยู่ในช่วงกรอบนี้ วันนี้ถ้าไม่มีปัจจัยคิดว่าราคาอาจจะยังคง sideway อยู่ในกรอบนะครับ จนกว่า session ยุโรปนะครับ จะได้ราคากลับขึ้นไปหรือว่าลงต่อ เมื่อคืนนะครับ มีเรื่องของเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยอาจจะมองว่า แนวโน้มเนี่ยของราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสนะครับปรับตัวสูงขึ้นจากเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ มุมมองทางด้านพื้นฐานเนี่ยผมเลยมองว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ จนกว่าเฟดจะส่งสัญญาณการทำ QE taper นะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยผลที่ตามมาเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบกับราคาทองคำนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นในเรื่องของเงินเฟ้อซะส่วนใหญ่นะครับ เงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยโดยมุมมองส่วนตัวเนี่ยผมก็เลยมองนะครับไปใน direction นะครับขาขึ้นนะครับ ถ้าดูจากมุมมองที่เป็นปัจจัยทางพื้นฐาน ก็เลยแนะนำสำหรับนักลงทุนนะครับที่เทรดมุมมองนะครับก็คือรอย่อซื้อนะครับรอให้ราคาลงมาแถวๆ1758ครับที่เป็นกรอบข้างล่างนะครับ แล้วก็ซื้อแล้วก็ไปปิดข้างบนนะครับ 1762 โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองภาพพื้นฐานนะครับเป็นหลักถ้าสัญญาณเรื่องเฟดชัดเจนเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้แรงซื้อเนี่ยมีโอกาสกลับเข้ามานะครับในฝั่งของ Gold Future เองนะครับคราวนี้ไปดูข่าวกันนะครับ วันนี้มีในประเด็นของตัวเลขเงินเฟ้อที่จะมีประกาศตอนทุ่มครึ่งเดี๋ยวไปดูตัวเลขเงินเฟ้อกันนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ CPI นักวิเคราะห์คาดการณ์อยู่ที่ 0.2% forecast ว่าออกมาดีกว่าที่คาดการณ์รอบที่แล้วเนี่ยออกมาแย่ นักวิเคราะห์คาดการณ์วิเคราะห์ว่าออกมา 0.3 ออกจริง 0.1 ก่อนหน้านี้คาดการณ์ 0.4 ออก 0.3 รอบนี้เป็นไปได้ที่อาจจะออกมาแย่ Non-Farm ออกมาแย่ ก็ต้องรอดูนะครับว่าตัวเลขออกมาอย่างไง ถ้าออกมาดีในกรณีนะครับที่ออกมาดีเนี่ยก็ส่งผลให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวลง อย่างเช่นออกมา 0.4 0.5 ราคาลง แต่ถ้าออกมา 0.1 แบบนี้เนี่ยราคาทองอาจจะปรับตัวสูงขึ้น ก็รอดูตอนทุ่มครึ่งคืนนี้นะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยจะออกมาในทิศทางไหนคราวนี้เดี๋ยวไปดูราคาทองคำกันนะครับ ราคาทองคำนะครับ ตอนนี้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาละ จากเมื่อคืนนะครับ IMF เตือนเรื่อง GDP นะครับ แล้วก็ทางเฟดเองนะครับ ก็ออกมาส่งสัญญาณว่ายังไม่มีภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อมากกว่านะครับที่เกิดขึ้น โดยมุมมองของผมเนี่ยมองว่าราคาทองคำอ่ะมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นนะครับในช่วงนี้ แนวทางในการเล่นนะครับก็คือรอย่อซื้อ 1764 นะครับสำหรับ Gold Spot นะครับรอให้ราคาย่อลงมาแถว 1764 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดซื้อ หรือนะครับอีกกรณีหนึ่งคือฝั่งยุโรปนะครับ ดันให้ราคาเนี่ยทะลุ 1770 นะครับกรอบตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรอให้ราคาเนี่ยย่อกลับลงมาที่เดิมนะครับ 1770 นะครับรอให้ราคา pullback ลงมาตรงนี้ แล้วเปิดเข้าซื้อนะครับตรงนี้ take profit ที่ high 1777 ตรงนี้นะครับ take profit อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะสั้นที่เทรด spot รอย่อซื้อนะครับ แนวทางในการเล่นวันนี้ ส่วน stop loss นะครับ ในกรณีที่ย่อลงมานะครับ ก่อนที่จะ break out แนว 1770 ไปนะครับ stop loss เผื่อไว้ครับ 1760 นะครับ 1755 นี่เป็นจุด stop loss ถ้าราคานะครับเบรก1770 ขึ้นไปนะครับ รอ pullback แล้ว stop loss ตรง 764 2 แนวนะครับ แนวทางในการเล่นวันนี้ คราวนี้เดี๋ยวไปดูในฝั่งของ 99 แล้วก็ 965 กันนะครับสำหรับราคา 965 นะครับ ตอนนี้เนี่ยบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะ เลวร้ายนะครับ บาทส่งผลให้ราคาเนี่ยย่อลงมาเนี่ยลึกพอสมควรเลยนะครับ ในฝั่งของ 965 เอง มุมมองของผมนะครับ มองว่ารอแถวแถว 27600 นะครับ แนวนี้ในการเข้าซื้อนะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่ง 27530 2 แนว 27600 แล้วก็ 27530 นะครับ เป็นจุดเข้าซื้อ 2 แนวนี้นะครับ รอราคาย่อลงมาตรงนี้ กลับขึ้นไป take profit ที่กรอบข้างบนนี้เลย TP 28200 stop loss นะครับ 27430 เผื่อเอาไว้ 100 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่น 965 นะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้น ฝั่ง 99 นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ รอราคาย่อลงมา 28600 นะครับ แล้วก็ 28530 นะครับเป็นจุดโซนนะครับสำหรับเข้าซื้อนะครับ โซนนี้รอย่อลงมาตรงนี้ปุ๊บแล้วซื้อนะครับ stop loss 28400 นะครับ กลับขึ้นไป take profit ตรงนี้ 29200 คราวนี้ไปดูในฝั่งของนักลงทุนระยะยาวกันนะครับ มุมมองระยะยาวนะครับของ 965 นะครับ คล้ายๆกันนะครับ รอย่อซื้อนะครับ แถวๆโซนตรงนี้เลยนะครับ ก้อนตรงนี้เลย 27600 27530 นะครับเป็นจุดเข้าซื้อโซนตรงนี้นะครับ stop loss ตรงนี้นะครับ 27240 take profit ตรง high นะครับ 28200 TP อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนที่เทรดระยะยาวนะครับ รอย่อซื้อแถวๆนี้ 99 เองนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ รอแถวโซนข้างล่าง 28500 เป็นจุดเข้าซื้อนะครับ ตรงนี้จุด stop loss ตรงนี้นะครับ 27850 take profit นะครับ ตรง 29100 นะครับ ตรงนี้เป็นจุด TP นี่จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะยาว รอย่อซื้อขึ้นไป take profit ข้างบน โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมแนวโน้มเศรษฐกิจที่อาจจะส่งผลกระทบกับราคาทองคำทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว แล้วก็แนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับที่ผมนำมาฝากให้กับนักลงทุนทุกท่าน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่าน มีคำถามสามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ NGG Trade นะครับใน YouTube แล้วก็ Facebook สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ